พี่เนตรกดสิวเมืองลพบุรียินดีให้บริการนะคะสำหรับน้องๆที่กลัวการกดสิวนะคะ พี่เนตรมีทดลองกดฟรี ห้า เม็ดแรกนะคะ มาลองกันได้เลยจ้า หลังจากที่เคลียร์เสร็จแล้วนะคะ พี่เนตรมีรับประกันไปอีกนะจ๊ะรับประกันเบาหน้าทุกเคส เบาหน้าหมายถึงโล่งหน้านะคะ น้องจะเป็นคนบอกพี่เนตรเองว่ารู้สึกดี รู้สึกว่าเบาหน้า พี่เนตรรับเคลียร์ทุกสิวนะคะ เรื่องสิวไว้ใจเรา พี่เนตรกดสิวเมืองลพบุรี ยินดีให้บริการทุกท่านนะจ๊ะ เรื่องลือเรื่องกดสิวมือเบา เคลียร์ละเอียดออกเยอะ หายไวจ้า พี่เนตรกดสิวเมืองลพบุรี ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ